สุดท้ายก่อนที่แตงโมลงมาในลงมาที่กรุงเทพไปขึ้นเรือเนี่ยมันเป็นคนที่รู้ข้อมูลดีที่สุดแล้วคนเราเป็นแฟนกันแล้วไม่เล่าเรื่องอะไรกันเนี่ยมันก็แปลกแล้วสมมุติมันไปให้ เสื้อผ้าให้ขาย โอเคเอาซื้อสเก็ตบอร์ดให้ จ่ายค่าเช่าให้ให้กลับมาอยู่ที่กรุงเทพก็ให้อยู่กับแตงโม พาไปไหนไม่ไหนให้
เครดิตช่อง Bright ที วี นะคะ
แม้แต่เรื่องกัญชาที่เบิร์ดไปซื้อเนี่ยแตงโมเป็นคนจ่ายเงินค่ากัญชาให้เบิร์ด ผู้หญิงคนคนหนึ่งที่ให้ใจมึงสดสดไอ้เบิร์ดมึงจะยังจะทำกับเขาขนาดนั้นอีกอะ จะไม่เรียกหน้าตัวเมียจะเรียกอะไรอะจะไม่ให้แบบมันไปใส่กระโปรงเข้ามาเนี่ย ดี เอส ไอ จะให้ยังไงอะ ถูกไหมล่ะ มีใครทำมีคำถามอีกไหม
เขาบอกว่า คนคนนั้นตอนนี้ได้แผงขายเสื้อฟรีจากเพื่อนปอให้ลองสืบดู
ได้ได้จากเพื่อนโปอีกเหรอ ไม่แปลกใจครับ
พวกปอ
ไอโป จะให้เพื่อนเอาเสื้อมาให้เบิร์ดขายเนี่ยไม่แปลกเพราะว่าเป็นเป็นเพื่อนกัน รู้จักกันไอเบิร์ดก็รู้จักไอโปรู้จักกับ ไอห้าคนบนเรือเนี่ยอาจจะไม่สนิทกับไอโรเบิร์ตอาจจะไม่สนิทกับไอโรเบิร์ตไม่สนิทสนิทกับไอโจ๊กแต่สนิทกับไอกติกก็แน่นอนอยู่แล้วไอแซนไอโปเนี่ยไอเบิร์ดรู้จัก สนิทกันเลยแหละ สนิทกันเลยแหละ มีพิรุธสุดๆเปล่าก็นั่นแหละมีพิรุธ ไม่มีพิรุธจะออกมาอะไรขนาดนั้นเหรอไม่มีทางครับ เออ คือที่เราพูดเนี่ยเราไม่ได้แบบจะอยากจะด้อยค่ามันหรือว่าไม่ได้อยากจะด่ามันแต่คือ เราไม่ได้สนใจว่ามันเป็นใครเราไม่ได้สนใจ เราไม่สนใจ แต่แค่ด้วยตัวมันเนี่ยเป็นคนที่อยู่กับแตงโม คืนสุดท้ายก่อนที่แตงโมลงมาในลงมาที่กรุงเทพไปขึ้นเรือเนี่ยมันเป็นคนที่รู้ข้อมูลดีที่สุดแล้ว คนเราเป็นแฟนกันแล้วไม่เล่าเรื่องอะไรกันเนี่ยมันก็แปลกแล้วสมมุติมันไปให้การกับ ดี เอส ไอ นะเดี๋ยวผมก็จะคุยกับ ทั้ง พี่หมอว่าผมอะอยากจะคุยกับพี่ยักษ์ตอนในเบิร์ดเนี่ยจะให้การอะไรเนี่ย ผมอะจะหักล้างคำพูดของมันอะด้วยหลักฐานที่มีอยู่ในมือถือ สมมติไอ้เบิร์ดไปตอแหลอะไรนะ เบิร์ดอย่านะ มีหลักฐานอยู่ในนั้นนะพูดให้ตรงตรงไปตรงมานะ แค่นี้ขอแค่นี้แหละ มีอะไรอีกไหม
โทรศัพท์เจอยัง
โทรศัพท์ไหน
โทรศัพท์
อย่าไปสนใจโทรศัพท์เลยครับเอาจริงๆ
โทรศัพท์เบิร์ดโทรศัพท์เบิร์ด
โทรศัพท์เบิร์ดเหรอโทรศัพท์เบิร์ดอะต้องถามเบิร์ดว่า โทรศัพท์เจอหรือยัง มันฉลาดเหลือเกิน โทรศัพท์แตงโมก็หายโทรศัพท์แตงโมก็หาย มือถือแตงโมก็หายแต่มือถือแตงโมหาไม่ยากผมอะหาได้อยู่แล้ว ผมอะหาได้อยู่แล้ว ผมมาหาได้อยู่แล้ว โทรศัพท์เนี่ย ไม่ยากแต่ว่าเครื่องแตงโมเนี่ย ผมไม่อยากจะให้ทุกคนนะอย่าไปให้ความสนใจกับไอ้เครื่อง ข้อมูลจริงข้อมูลตรงแค่นี้จบแล้ว ข้อมูลจริงและข้อมูลตรงแค่นี้จบแล้ว ทำไมถึง เรามั่นใจเพราะว่า ดี เอส ไอ ตรวจสอบมาแล้ว ว่าข้อมูลเนี้ยเป็นข้อมูลที่จริงและเป็นข้อมูลที่ตรงไปตรงมาเป็นข้อมูลที่โอเคเชื่อถือได้แค่นั้นจบแล้ว แค่นั้นจบแล้ว ไม่ต้องไปอะไรมากมายแต่มือมือถือของเบิร์ดหายไปไหนอ่ะต้องถามเบิร์ดว่าทำหายไปไหนไปเมากัญชาที่ไหนมา ทำให้มือถือหายอ่ะ หรือไม่มีเงินเอามือถือไปขายสูบกัญชาไม่รู้ไม่อยากจะใส่ร้ายใครคิดเอง มีอะไรอีกไหม
อืม โทรศัพท์เบิร์ดต้องมีอะไรแน่
โทรศัพท์เบิร์ดต้องมีอะไรแน่ๆก็ใช่ครับต้องมีอะไรแน่ๆแต่มีอะไรเนี่ยก็ไม่รู้ คือต้องมีอะไรแน่ๆ คือ เอ่อไม่กี่วันก่อนที่จะเข้ามาเป็นพยานในชั้นศาลให้กับพี่อัดเนี่ยมือถือหาย และพอรู้ว่ามือถือแตงโมจะกลับไปหา ดี เอส ไอ ก็ประกาศ ว่ามือถือต้องอยู่กับกูไหม เหตุผลเพื่อ สามปีก่อนนะเบิร์ตคนเขาอาจจะเห็นใจมึง อาจจะสงสารมึงอาจจะแบบเอ้ยเบิร์ตต้องเป็นคนที่เก็บมือถือแตงโมแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วมึง ประชาชนเขากินข้าวเขาไม่ได้กินหญ้า ไอ้แสดงตัวเป็นคนน่ารักคนดีและรักแตงโมเนี่ยเลิกเลิกเถอะ
คลิปที่แตงโมร้องเพลงยาวกว่าที่เปิดใช่ไหม
คลิปที่แตงโมร้องเพลงยาวกว่า ที่เขาเปิด น่าจะประมาณจบเพลง ประมาณ สี่ถึงห้า นาที สิ่งที่ผมยืนยันได้เพราะว่าผมเคยคุยกับกติก แล้วกติกเคยเล่าให้ผมฟังก็คือฟังให้ว่าว่าคลิปนั้นนะมันคลิปยาว แต่ทำไมถึงเอามาลงสั้นๆ กับผมไม่รู้ต้องถาม อาจจะต้องถามกติก หรืออาจจะต้องถามหนุ่มกรรชัย พี่หนุ่มกรรชัยในโหนกระแส
อืม ไม่รู้นะ ข่าวคุณแตงโมเนี่ย พวกเราเนี่ยก็เห็นใจคุณเบิร์ตนะคะ แม่ก็มองว่าคุณเบิร์ตเขาเป็นคนดี แต่บังแจ็คบอกว่า อพอจะได้เข้าไปให้การกับ ดี เอส ไอ ทำไมโทรศัพท์คุณเบิร์ตหาย เออ มันก็น่าคิด นะคะ คลิปนี้แม่ไม่มีอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าเราทำข่าวคุณแตงโมมาเรื่อยๆ ก็อยากให้ทุกคน ใครที่สนใจข่าวคุณแตงโมก็เข้ามาชมคลิปให้แม่หญิงในเด้อนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลเป็นข่าวสารต่อไปในแต่ละวันแต่ละวันนะทุกคนนะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อืม